เคล้าให้เข้ากัน
โอ้โหคลุกเคล้าให้กันครับเข้ากันนะฮะน้ำลายไหลลิ้นพันกันแล้วนะ <laughs> เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวกินกัน ดูกันครับไปดูกันครับนี่ครับลาบปลาดุกครับหมุนให้ดูฮะหมุนให้ดูครับ ร้อนฟูฟูร้อนฟูฟูโอ้โห ลาบปลาดุกลาบปลาดุก
ดับไปเลย
เอาละหอมกระเทียม หอม ต้นหอมผักชีมาแล้ว ฟูฟูอีกรอบ
ไม่ใช่ว่าความคิดถึงอะเราก็ยอมรับเป็นบางเรื่องนะ
เครื่องปรุง ที่จะทำให้แซ่บๆ
แต่ว่าความลึกซึ้งมัน
<laughs> เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวกินกันนะครับมาชิมกันอร่อยแน่นอนเจ้านี้
อะไรมันก็ไวไง
ยกโป้งให้เลย นี่ลาบปลาดุกปลาดุกปลาดุก
มันน่า ไม่เข้าใจ
ลาบปลาดุกครับไปครับ ถึงเวลา นี่ครับเมนูเพิ่มเติมครับหลังจากส้มตำแซ่บแซ่บครับโอ้โห ฟังเสียงฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้อง เอาไก่สเต็กไก่มาช่วยครับ
สเต็กไก่
ครับ โอ้โหน้ำตาไหลฮะไม่ได้ซึ้งอะไรนะฮะ นี่แหละสูตรร้อยเอ็ดครับ
ส้มตำต้องมีเผ็ดๆถึงจะอร่อย
อาหารอร่อยอาหารอร่อยซึ้ง
ใช่ใช่
ซึ้งเลย
ที่ว่า
ท้องไห้เลยฮะ
ที่บ้านนอกแล้วตำมีปลาร้ามีพริกแค่นั้นเอง
ใช่
แทบจะไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะโอ้เป็นตาแซ่บอร่อยกิน
อร่อย โอ้โห
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
โอ้โหคลุกเคล้าให้กันครับเข้ากันนะฮะน้ำลายไหลลิ้นพันกันแล้วนะ <laughs> เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวกินกันนะครับมาชิมกันอร่อยแน่นอนเจ้านี้
อะไรมันก็ไวไง
ยกโป้งให้เลย นี่ลาบปลาดุกปลาดุกปลาดุก
มันน่า
ลาบปลาดุกครับ ไปครับ ถึงเวลา <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไก่สเต็กไก่มาช่วยครับ
สเต็กไก่
นะครับ โอ้โห น้ำตาไหลฮะ ไม่ได้ซึ้งอะไรนะฮะ นี่แหละสูตรร้อยเอ็ดครับ
ส้มตำ ถึง
อาหารอร่อย อาหารอร่อย
ซึ้งเลย
ที่ว่า
ร้องไห้เลยฮะ
ที่บ้านนอกแล้วตำมีปลาร้ามีพริกแค่นั้นเอง
ใช่
แทบจะไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ
อร่อย
เป็นตาแซ่บเอออร่อย กินกัน